สำคัญยิ่งใหญ่ นิเทศการศึกษาพัฒนามุ่ง คุณภาพผดุงปริมาณได้นี่แหละศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิเทศชวนคุย ดิฉันนางปริชาติอ่อนน้อม ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1วันนี้จะมาขอชี้แจงถึงแนวทางการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบว่าทางสพฐ.มีนโยบายและแนวทางอย่างไรในการดำเนินงานการจัดการศึกษา โครงการ กิจกรรมในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ซึ่งจากหนังสือที่ส่งแจ้งโรงเรียนหรือสถานศึกษาไปเมื่อวันที่ 22 สน.ได้ส่งไฟล์เล่ม แนวทางการดำเนินงานโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติไปให้ด้วย 1 ไฟล์นะคะ ซึ่งจะเป็นเล่มหน้าปกแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดโรงเรียนใดยังไม่ได้รับไฟล์นี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บของเขตไปกลุ่มงานนิเทศนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างตรงดาวน์โหลดจะมีชื่อไฟล์ การจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 อยู่ สามารถไปดาวน์โหลดเอกสารตรงนั้นได้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าสพฐ.ได้กำหนดให้การจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติเป็นนโยบายเร่งด่วนของสพฐ.หรือ Quick Policy ข้อที่ 1 และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขต 1 เองก็ได้กำหนดให้การจัดการศึกษา ตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติเป็นกิจกรรมในโครงการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้มีความเข้าใจมีเจตคติที่ดีมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 4 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพ ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดีนะคะซึ่งทั้ง 4 ด้านนี้รายละเอียดแต่ละกิจกรรมก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เราควรปฏิบัติอยู่ในเล่มไฟล์นะคะที่สน.ส่งให้ทางโรงเรียนสามารถไปโหลดมาอ่านและเปรียบเทียบนะคะว่าเราทำกิจกรรมอะไรไปบ้างหลายโรงเรียนอาจจะคิดว่าสน.มอบหมายภารกิจให้จริงๆแล้วเมื่อเป็นนโยบาย Quick Policy สพฐ.ต้องติดตามงานอยู่แล้วทางสน.จึงต้องออกมาขอชี้แจงว่า ทางโรงเรียนหรือสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดสพป.ปราจีนบุรีเขต1นั้นจะต้องจัดทำรายงานการดำเนินงานการจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ส่งสำนักงานเขตเพื่อที่ทางสน.จะได้รวบรวมข้อมูลสารสนเทศทั้งหมดส่งต่อสพฐ.ถามว่ารายงานอย่างไร ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมสน.จะส่งหนังสือแจ้งวันเวลานะคะน่าจะอยู่ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนจะเป็นช่วงให้โรงเรียนจัดทำรายงานโครงการกิจกรรมการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 นะคะสู่การปฏิบัติเนี่ยส่งมายังสำนักงานเขตพื้นที่นะคะอยู่ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนะคะซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆในปีการศึกษา 2565 นะคะซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยอาจจะสงสัยอีกว่าแล้วเราจะรายงานอย่างไรสน.จะมีแบบฟอร์มลงไปให้กรอกกลับมานะคะแล้วก็ให้ส่งเข้าอีเมลซึ่งจะมีแจ้งไปในหนังสือนะคะหนังสือนำ ถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่ากิจกรรมหรือโครงการที่โรงเรียนดำเนินในปีการศึกษา 2565 นั้น จะเป็นกิจกรรมหรือโครงการในการดำเนินงานตามพระบรมราโชบายให้โรงเรียนนะคะไปเปรียบเทียบกิจกรรมของตัวเองกับ ไฟล์คู่มือที่สน.ส่งให้นะคะในไฟล์คู่มือที่สน.ส่งให้จะมีรายละเอียดตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนจะสามารถทราบได้ว่ากิจกรรมที่จัดนั้นจะอยู่ในด้านใดนะคะอย่างเช่นการเข้าแถวเคารพธงชาติแน่นอนต้องอยู่ด้านที่ 1 มีทัศนคติถูกต้องต่อบ้านเมืองการพาเด็กไปทำจิตอาสาแน่นอนอยู่ด้านที่ 4นะคะการมีจิตสาธารณะ เพราะฉะนั้น ต้องรบกวนโรงเรียนนะคะทุกโรงเรียนเปรียบเทียบโครงการและกิจกรรมของตัวเองนะคะกับคู่มือที่ส่งให้นะคะซึ่งในช่วงวันที่1ถึง15 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นการ ให้โรงเรียนทำรายงานส่งมาแล้วก็ส่งผ่านทางอีเมลนะคะซึ่งสน.ก็จะมีหนังสือแจ้งไปน่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้านะคะ เมื่อทำรายงานส่งแล้วทางสพฐ.ก็ได้มีการกำหนดและมีหนังสือแจ้งมายังสำนักงานเขตพื้นที่ด้วยว่า ให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่คัดเลือก Best Practice แต่ละด้านส่งไปให้สพฐ.ภายในเดือนกรกฎาคมนะคะนั่นหมายความว่าวันที่ 16 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายนทางโรงเรียนนะคะจะต้องส่ง Best Practice นะคะการดำเนินงานน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติแต่ละด้านนะคะหรือโรงเรียนใดสะดวกจะส่งทั้ง 4 ด้านก็สามารถส่งได้นะคะซึ่งสน.กำหนดระยะเวลาไว้ช่วงวันที่ 16 มิถุนายนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีหนังสือลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะกำกับนะคะ แล้วก็หลังจากที่ทางโรงเรียนส่งมาสน.ก็จะทำคำสั่งแต่งตั้งกรรมการคัดเลือก Best Practice นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลว่าสน.จะลำเอียงนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ทั้งหมดจะถูกส่งมาจากสพฐค่ะสพฐเป็นผู้กำหนดเกณฑ์สน.แค่จัดทำประกาศแล้วก็ลงแจ้งโรงเรียนให้โรงเรียนส่งมา เมื่อเราคัดเลือกเสร็จแล้วสน.ต้องส่งรายชื่อโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือก Best Practice แต่ละด้านนะคะ ให้สพฐภายในวันที่ 10 กรกฎาคม และทางสพฐก็จะไปดำเนินการคัดเลือกเพื่อเข้าสู่ระดับประเทศเองในวันช่วงวันที่ 17 ถึง 21 กรกฎาคม 2566 นะคะ และในภายใน 30 กรกฎาคมทางสพฐแจ้งมาว่าจะมีการจัดนิทรรศการนำเสนอ Best Practice ที่ได้รับการคัดเลือกระดับประเทศ นี่คืองานที่เราจำเป็นต้องทำนะคะ แล้วก็สน.จำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจง โรงเรียนอาจจะคิดว่าสน.มอบหมายภาระงานให้เพิ่มขึ้น แต่อยากจะบอกว่า จริงๆแล้ว การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัตินั้น โรงเรียนได้ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ เพียงแต่ว่าโรงเรียนอาจจะยังไม่รู้ว่ากิจกรรมของท่านนั้นอยู่ในหมวดหมู่ใดหรืออยู่ในด้านใดนะคะ ท่านก็ไปเปรียบเทียบกับเล่มคู่มือที่สน.ส่งไฟล์ไปให้นะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับสามารถไปโหลดได้ที่เว็บของสพป.ประจีนบุรีเขต1นะคะ แล้วก็กดไปที่กลุ่มงานนิเทศนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ มันจะอยู่ด้านล่างๆของหน้ากลุ่มงานนิเทศนะคะ มันมีความจำเป็นที่ต้องมาชี้แจงให้ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูทราบนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นนโยบายของสพฐเป็น Quick Policy เราจะต้องได้รับการติดตามแน่นอน การที่ให้โรงเรียนหรือสถานศึกษาส่งรายงานการดำเนินงานในปีการศึกษา 2565 นั่นเป็นเพราะว่าสน.ต้องเก็บข้อมูลสารสนเทศทั้งหมดสรุปส่งสพฐนะคะ แล้วก็การคัดเลือก Best Practice ก็เป็นนโยบายของสพฐไม่ใช่ทางกลุ่มงานนิเทศเป็นผู้กำหนดนะคะ ท่านมีหนังสือแจ้งมาชัดเจนว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่จะต้องมีการทำรายงานสรุปว่าด้านที่ 1 สมมติว่าสพป.ประจีนบุรีเขต1มีนักเรียนอยู่ 8,000 คน ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนี้กี่คนสน.ต้องแจ้งขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็เราต้องเอารายละเอียดตรงนี้ไปตอบตัวชี้วัดของสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนด้วย ไม่เพียงแต่ว่าต้องตอบว่ากี่คนต้องตอบด้วยว่าเด็กอายุช่วงเท่าไหร่นะคะซึ่งสน.ก็จะส่งแบบฟอร์มการทำรายงานไปให้ทางโรงเรียนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะแค่กรอกชื่อกิจกรรมหรือโครงการจำนวนนักเรียนหรือช่วงชั้นของนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม แต่ละด้านมาให้สน.เท่านั้นแล้วก็ส่งมาทางอีเมลต้องส่ง paper นะคะบอกก่อนว่าไม่ต้องส่ง paper รายงานนี้จะให้ส่งผ่านอีเมลซึ่งสน.ก็ได้ทำอีเมลรอไว้แล้วนะคะสัปดาห์หน้าน่าจะได้ส่งหนังสือลงโรงเรียนนะคะแล้วก็ส่วน best practice ก็ต้องส่งทั้งเล่มทั้งอีเมลค่ะเพราะว่าจะต้องรวบรวมเอกสารทั้งหมดส่งสพท.นะคะและก็จำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทางโรงเรียนทราบว่า ทุกโรงเรียนต้องส่งนะคะเพราะว่าถ้าส่งไม่ครบ114โรงเรียนสน.ก็ต้องทำรายละเอียดแจ้งสพท.ไปอีกว่าเพราะอะไรโรงเรียนถึงไม่ส่งผลงานนะคะ ถามว่าโรงเรียนขนาดเล็กเล็กๆจะเอาอะไรนักหนา กิจกรรมที่ท่านทำนั่นแหละค่ะ ได้หมดส่งได้หมดนะคะอาจจะไม่ต้องส่งครบทั้ง4ด้านแต่โรงเรียนใหญ่ๆอาจจะส่งครบได้หมดเลยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพนะคะแล้วก็มีจิตอาสาด้วยหัวใจเป็นพลเมืองดีอาจจะส่งได้ครบทั้ง4ด้านเลยแต่โรงเรียนเล็กๆอาจจะไม่จำเป็นต้องส่งทั้ง4ด้านนะคะอาจจะเทียบเคียงกับกิจกรรมแล้วส่งได้ด้านเดียวด้านเดียวก็ด้านเดียวค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่สน.อยากให้ทุกโรงเรียนมีส่วนร่วมนะคะจริงๆแล้วโรงเรียนปฏิบัติอยู่แล้วเพียงแต่เป็นกังวลเฉยๆว่า เรามันคือยังไงเราต้องทำยังไงอย่าเป็นกังวลค่ะเรามีคู่มือที่สพท.ทำมาให้แล้วเราเทียบเคียงได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของการเขียนหลักสูตรสถานศึกษาว่าจะนำพระบรมราโชบายไปเขียนได้หรือไม่เนื่องจากว่ายังไม่มีหนังสือสั่งการมาจากสพท.ว่าให้ระบุนำเข้าหลักสูตรสน.ก็จะไม่ชี้ชัดลงไปแต่ถ้าท่านผู้บริหารท่านใดที่เขียนวPA เกี่ยวกับ การจัดการศึกษาตามพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติสน.คิดว่าหลักสูตรสถานศึกษาอาจจะต้อง มีนะคะมีในเรื่องนี้แทรกเข้าไปนะคะในการเขียนหลักสูตรซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ที่สพท.กำหนดก็จะเป็นหลักสูตรก็คือเป็น8+1นะคะก็คือ8กลุ่มสาระบวก1ประวัติศาสตร์เพิ่มเข้ามานะคะยังไม่มีคำสั่งเพิ่มเติมแต่อันนี้สน.ชี้แจงว่าผู้บริหารท่านใดที่เขียนวPA เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องพิจารณานะคะนี่คือเรื่องทั้งหมดที่สน.อยากชี้แจงในวันนี้นะคะก็หากท่านใดมีข้อสงสัยหลังจากที่สน.ส่งหนังสือไปแล้วสามารถติดต่อสอบถามโดยโทรเข้ามาที่กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาหรือท่านใดที่มีเบอร์โทรสน.นะคะซึ่งหลายท่านก็ได้ไปแล้วสามารถโทรติดต่อกลับมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้สน.ต้องขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการนิเทศชวนคุยในวันนี้และหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเป็นอย่างดีขอบคุณค่ะ
ปริมาณได้ นี่แหละศักดิ์ศรีสนขอเชิดชูชิดนิจนิรันดร์ไป
โอเคค่ะไม่มีเสียงหนู
มั่นคงธำรงจรรยาสมนามว่า